พี่แนะนำซื้อนะครับ target พี่เท่าเดิมคือ 15 บาทนะครับเรามอง True เนี่ยคือ growth stock นะครับปีนี้เรามองว่า earning ของเขาเนี่ยน่าจะโตประมาณเกือบ 28% เอาแบบกลมๆเนาะ ตัว key driver คือ ARPU แล้วก็ cost cut ที่เขายังทำอยู่นะครับ วันศุกร์นะครับตลาดจะเห็นว่ามันมีความผันผวนของราคาหุ้นนะครับงบนะครับดูเหมือนจะแย่แต่เราที่เราบอกไปเลยว่ามันคือรายการพิเศษเยอะมากนะครับสิ่งที่ตลาดนะครับจะ concern เรื่องเกี่ยวกับรายการพิเศษคือเรื่องของการทำด้อยค่าตัว asset ที่มันทับซ้อนกันระหว่างตัว True กับ DTAC นะครับจริงๆก็ทำมาแล้วตั้งแต่ควบรวมกันแล้วตั้งแต่ปี 2024 นะครับแต่ปี 2025 เนี่ยก็ยังทำอยู่นะครับแต่ magnitude เนี่ยจะลดลงไปเยอะมากนะครับทำให้เห็นภาพนะโกนปูว่าตัวเลขมันจะน้อยลงไปขนาดไหนนะครับเขาตั้ง target ว่าโปรแกรมเนี้ยที่เขาจะมีการตัดตัวเสาที่ทับซ้อนกันระหว่าง DTAC กับ True เนี่ยมันอยู่ประมาณ 18,000 ต้น นะครับปี 2024 ทำไปแล้วประมาณสัก 13,100 ต้นนะครับนั่นแปลว่าไอ้ตัวปี 2025 เนี่ย เขาจะต้องเอาตัวเสาออกนะครับแล้วมันมีการด้อยค่าเนี่ยอีกแค่ 5,000 ต้น นะครับน้อยลงเยอะมากนะครึ่งต่อครึ่งเลยเกินครึ่งอีก นะครับเมื่อเทียบกับปี 2024 นั่นแปลว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่เป็นด้อยค่าที่เราเห็นในงบปี 2024 เนี่ยมันจะหายลงไปเยอะมากนั่นคือข้อ 1 ข้อ 2 คือไอ้ตัวค่าใช้จ่ายด้อยค่าเนี่ยมันจะจบลงในไตรมาส 3 ของปี 2025 มันจะไม่ไปทั้งปี นะครับภาพแบบนี้มันกำลังบอกว่าบริษัทเนี่ยก็ให้ guidance มาเลยว่าพอมันหมดในช่วงไตรมาส 3 ของปี 2025 พร้อมกับ magnitude ของไอ้ตัวค่าใช้จ่ายที่มันน้อยลงเนี่ยปีนี้เขาจะเห็นว่าไอ้ตัว core profit เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ net profit และจะประกาศจ่ายเงินปันผลเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปี
อืม
นะครับแสดงว่ามั่นใจในแง่ของ cash flow มากไอ้ตัว core profit กับ net profit จริงๆมันไม่ได้บอกอะไรหรอกเท่าไหร่แต่มันบอกเรื่องของ cash flow ว่าถ้าไม่มั่นใจจริง บริษัทจะไม่จ่ายเงินปันผลเด็ดขาด
ครับ
นะครับอันนั้นคือ message แรกนะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับด้อยค่านะครับถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันจะมีอีกเนี่ยมันจะจบลงละในไตรมาส 3 แล้วตัวเลขมันก็จะน้อยลงมากๆพร้อมกับมันจะมีเงินปันผลละสำหรับปีนี้เพราะฉะนั้น concern แรกเราไม่ได้กังวลเลย นะครับ กังวลที่2นะครับคือเรื่องของไอ้ตัวรายได้นะครับตลาดตอนนี้อาจจะตีความว่าในไตรมาส 4เนี่ยดูรายได้ True เนี่ยมันโตน้อยกว่า Advance นะครับเราสรุปแบบนี้นะครับว่าตอนนี้มันคือ sweet spot นะครับคือจุดที่แบบดีที่สุดเลยของกลุ่ม ICT แปลว่าอะไรฮะต่างคนต่างใช้ policy ของตัวเองนะครับ Advance นะครับเขา efficient เต็มที่นะครับ EBITDA เนี่ยเขาอยู่ประมาณสักเกือบ 53% แปลว่าคอร์สของเขานี่ lean มากๆกำไรของเขา 30,000 กว่าล้านนะครับ การที่ Advance จะโตตัวกำไรเนี่ยโค้ชบูก็รู้ว่าลด cost ลำบากละถูกไหมครับนั่นแปลว่าสิ่งที่ Advance จะโตก็ต้องโตรายได้นะครับถ้าเกิด Advance โตรายได้ต่ำแปลว่ากำไรก็จะโตต่ำตรงข้ามกับ True ครับ True เนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่เขากำลังจัดหลังบ้านรายได้เนี่ยเขามองว่าโต 2-3% ต่ำกว่า Advance นะ Advance มอง 3-5 แต่ถามว่าเรา concern หรือเปล่าไม่ concern เพราะว่า True บอกว่าสิ่งที่เขาจะโตรายได้เนี่ยเขาจะโตจากการเพิ่มราคา ครับ ARPU ของ True เนี่ยชัดเจนโดยเฉพาะมือถือนะครับต่ำกว่า Advance ทั้งในแง่ของบัตรเติมเงิน นะครับต่ำทั้งในแง่ของตัว รายเดือน นะครับนั่นแปลว่า room ในการที่ True จะ improve เรื่องของ ARPU เนี่ยมันยังมีอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาจะคัดสรรลูกค้าที่ให้ตัว ARPU ที่ดีที่สุดสำหรับเขาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่ม 2-3% ของ True จะเป็นการเพิ่มราคานั่นคือข้อหนึ่งนะ การโตของ True เราเห็นว่ารายได้ไม่ได้โตเยอะแต่สิ่งที่เขาโฟกัสจริงๆคือการลดต้นทุน นะครับถามว่ามันลดได้ต่อหรือเปล่าแน่นอนถ้าเกิดว่าเรามอง EBITDA ของ Advance เทียบกับ True EBITDA ของ Advance อย่างที่เราบอก53 True นะสิ้นปี 2024 คือ 47 นะครับเพราะงั้นยังไงเนี่ยมันมี room ให้เขา cut cost ต่อแน่แล้วสิ่งที่มัน obvious ที่สุดนะครับที่ชัดเจนที่สุดเขาจะลดได้เนี่ยคือเรื่องของการที่เขาจะไม่เอาคลื่นความถี่ไอ้ตัว 850 นะครับอันนี้เนี่ยช่วยเรื่องของต้นทุนแน่ๆซึ่งเรา
ครับ
factor in ไปแล้วบางส่วนแต่2 2003เนี่ย เขาก็จะมีการที่ ไปเอามาแต่เขาคิดว่าการแข่งขันจะไม่แรงซึ่งอันนี้มันก็จะไป save cost ของเขาอีก นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
True เนี่ยโฟกัสไม่ได้อยู่ที่รายได้นะครับไม่ต้องโตแรง แต่ถ้าเกิดว่า cut ค่าใช้จ่ายได้เยอะ แปลว่า True เนี่ยจะ on track ในแง่ของการ deliver ตัวกำไรเพราะฉะนั้นเราถึงมั่นใจว่าปีนี้เราทำกำไรของ True เนี่ย 11,800 ล้าน โต 27% เกือบ 28% เนี่ยถึงแน่ๆนะครับไม่ต้องโฟกัสรายได้เอาเรื่องของ cost นะครับจะเห็นทันทีว่าปีนี้ยังไง True ก็เป็น growth stock นะครับEV per EBITDA ตอนนี้เทรดที่ 7 เท่า EBITDA growth เรามองที่ 10 เพราะฉะนั้น True ไม่แพงนะราคาปัจจุบันนะครับนั่นคือที่มาว่าทำไมเรายัง
ครับ
bullish True อยู่นะครับให้ target 15 บาทครับโค้ชบู
ครับก็ชัดเจนนะผมเข้าใจไอเดียพี่บอลเลยนะครับ หลายท่านจะมีคำถามเข้ามาที่เราเยอะนะครับว่าทำไมเวลาเราเชียร์สื่อสารเรา top pick ในเชิงพื้นฐานเราเลือก True นะครับ ผมพูดในมุมที่ผมเคยเป็นนักวิเคราะห์พื้นฐานแล้วกันนะครับเวลาที่เราฟังเอารู้บริษัทนะแล้วบริษัทบอกว่าจะโตรายได้กับจะลดต้นทุนเนี่ยสิ่งที่เราจะเชื่อได้ควบคุมต้นทุนดีกว่าอย่าใช้คำว่าลดต้นทุนควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่เราจะเชื่อได้มากกว่านะผมว่า ต้นทุนนะครับแล้ว True เป็นบริษัทที่จริงๆอาจจะก่อนหน้านี้ในอดีตอาจจะทำไม่ค่อยได้นะแต่ปีที่แล้วเขาพิสูจให้เห็นแล้วนะว่าทำได้นะครับดังนั้นผมก็เข้าใจไอเดียพี่บอลนะว่าทำไมพี่บอลยังเน้น True ต่อเนื่องนะครับทีนี้คำถามครับพี่บอลครับจากคุณ
ครับ
ไม่แน่ผมอ่านชื่อถูกไหมครับคุณไพเราะว่า True ยังถือได้อีกนานไหมนะครับอันนี้คำถามที่1นะครับส่วนคำถามที่2 True ประมูลขึ้นเพิ่มมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมอันนี้ผมคิดว่าพี่บอลคุยให้ฟังหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่บอลตอบอีกทีหนึ่งละกันครับ
โอเคครับก็อย่างที่พี่พูดเลยนะครับตอนนี้เป็นช่วงตอบคำถามแรกก่อนนะครับว่าถือ True ได้หรือเปล่านะครับตอบคำถามคืออุตสาหกรรมยังดีอยู่นะครับอย่างน้อยเนี่ยปีนี้ปีหน้านะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมยังดีอยู่นั่นแปลว่าการแข่งขันจะไม่แรงเพราะการแข่งขันไม่แรงแปลว่า True Strategy ที่เขาต้องใช้คือเรื่องของการโตเฉพาะราคาไม่เน้นเรื่องของปริมาณจำนวนคนกับการลดต้นทุน
ครับ
strategy นี้ใช้ได้แน่ๆและถ้าเกิดใช้ได้แล้วมัน effective ก็แปลว่า earning growth ที่เรามองว่าจะโต 28% ยังไงก็ deliver แน่ๆเพราะฉะนั้น True เนี่ยเรายังมองว่าปีนี้ ถึงต้นปีหน้ายังไง True ก็ยังถือได้ครับ นั่นคือข้อหนึ่งเนาะที่ถามว่าถือได้ไหมอันที่สอง
ครับ
คนพูดถามอะไรนะครับโทษที
True ประมูลขึ้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
อ๋อประมูลคืนโอเคค่าใช้จ่ายนะครับเหมือนที่เราเคยforecast ไปต้องตั้งต้นแบบนี้นะครับให้นักลงทุนเห็นภาพ คลื่นความถี่ที่เขาจะประมูลกันรอบนี้เนี่ยคือคลื่นความถี่ที่ทั้ง Advance ทั้ง True ใช้อยู่แล้วนะ อย่าง True เนี่ยใช้คลื่น
ครับ
2003 เช่าจาก NT อยู่ปีนึงเนี่ยจ่ายประมาณนัก 5,000-6,000 ล้านสูงมากๆนะครับ
โอ้ครับ
Advance เนี่ยจ่ายอยู่ประมาณนัก 3,000-4,000 ล้านก็สูงมากๆนะครับแต่พอมันเข้าไปที่การประมูลเนี่ยเรากำลังบอกว่าการประมูลเนี่ยไม่น่าจะแข็งแรงและราคาตั้งต้นเนี่ย ถือว่าต่ำ นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีการต่อสู้กันซึ่งเราไม่คิดว่ามีการต่อสู้นะถ้าเกิดว่าโค้ชบู้กับนักลงทุนตามเนี่ยการแข่งขันรอบนี้มีแค่2เจ้าในอดีตเนี่ย3เจ้า4เจ้าเคยมีมาแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันลดลงชัดเจนแล้วมันเหลือแค่2เจ้าคลื่นความถี่นี่บานเลย นั่นแปลว่าการแข่งขันเรื่องราคาไม่จำเป็นนะครับเพราะมันไม่จำเป็นแบบนี้นะครับการได้คลื่นมาก็จะราคาไม่สูงพอราคาไม่สูงแปลว่าต้นทุนที่เขาจะได้จากเรื่องของการประมูลคลื่นจะต่ำกว่าค่าเช่าที่เขาเคยจ่ายให้กับ
ครับ
NT อันนี้คือ cost saving ที่จะเกิดขึ้นกับทั้ง Advance ทั้ง True แต่ด้วยเรื่องของไอ้ตัวฐานกำไรของ True ที่มันต่ำกว่า Advance เกือบ 2เท่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ให้ True มัน save cost ได้1บาทเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อกำไรของ True เนี่ยในแง่บวกนะฮะมากกว่า Advance อยู่แล้ว
ครับก็ชัดเจนนะว่าสิ่งที่พี่บอลให้ไอเดียนะครับว่าการประมูลคลื่นรอบนี้มันไม่ได้ประมูลคลื่นใหม่นะมันเป็นการประมูลคลื่นเดิมกลับมานะครับ แล้วการแข่งขันเนี่ยไม่เยอะเท่ากับว่ามันจะเกิด cost saving นะครับก็ผมคิดว่าเห็นด้วยนะกับพี่บอลในแง่ของ True นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่เราก็น่าจะแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้คำถามหนึ่งที่เข้ามานะครับเดี๋ยวนี้ผมช่วยตอบให้ว่า True ควรรับที่ราคาเท่าไหร่นะครับคิดว่าดูเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะแต่บริเวณ 12.6 12.5 แถวๆนี้ผมว่าตั้งรับได้นะครับก็วันนี้อยู่ใช้เวลากับพี่บอลมากพอสมควรนะครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่บอลเช่นเคยนะครับแล้วก็ตอบคำถามนักลงทุนแบบชัดเจนด้วยนะครับขอบคุณจากทั้งจากพี่บอลแล้วก็คำถามนักลงทุนด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ขอบคุณครับนักลงทุน